ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมไม่ใส่กับมีตามตอนเที่ยวครับผม
พระธาตุลำปางหลวงครับ
พระธาตุลำปางหลวงครับผม
พามาต้องมาลำปางต้องมาที่นี่ครับ
มา เอาให้สุดครับผม
เอาให้สุดเอาให้สุดไหนๆมาแล้วพาพี่ชัยมาพาพ่อใหญ่ชัยมาดูเดี๋ยวให้พ่อใหญ่ชัยไลฟ์ให้ดูนะครับ
ครับผม มาลำปางเนี่ยครับ ไล่เลยครับผม ต้องมีรถมาครับผม
รถม้าเมืองลำปางครับ มาลำปางต้องรถม้า
เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับพี่น้อง นี่แหละครับผมลำปางต้องมารถมาครับพี่น้อง เลยครับผม เห็นครับ นี่ครับพี่น้องภายนอก นี่คือภายนอกเบื้องกับรถครับผม ว่าจะสวยงามปานใดครับผมนี่คือรอบๆภายนอกนะครับ นี่เลยครับผม รถมาพร้อมบริการเลยครับพี่น้อง บอกเลยว่าน่าจะเป็นเมือง เก่าแก่แล้วครับพี่น้อง นะครับเป็นวัดเก่าแก่นะครับผม ของลำปางนะครับโอ้สวยงามครับพี่น้อง ไปแล้วครับผมรถมา บรรยากาศเริ่มร้อนครับออกมาทางนี้ ไปเชียงใหม่เมื่อกี้นี่ บรรยากาศเย็นๆนะครับผม เป็นไงครับพี่น้องสวยงามบ่ครับผม
ก็ น้อยน้อยกว่า พระช่อแฮ นี่สูง สูงอยู่
ที่เพิ่นมาพระธาตุกลับหัวนะครับพี่น้อง นะครับผม
ทำบุญไม่ต้องจุดแก้ว นะ
บอกเลยครับพี่น้องคนหลายครับผมมื้อนี้วันอาทิตย์นะครับ สวยงามขนาดครับพี่น้อง นี่เลยครับผมสวยงามมากๆเลยครับพี่น้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองของ จังหวัดลำปางเนาะครับผมนะครับ มีคนมา
พระเจ้าล้านทอง
นี่เลยครับผมต้องถามผู้รู้ครับผม
ไม่รู้ครับดูจากป้าย
เจอป้ายว่านี่ครับ ครับผมนี่ก็ออกเป็น วัดยังเป็นวัดเก่าแก่อยู่ครับพี่น้องเพิ่นยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างเลยครับผมเพิ่นยังรักษา ความเก่าแก่ไว้ นะครับผม แต่ละหลังนะครับ มีสังเกตเบื้องในกระเบื้องครับผมกระเบื้องหลังคาครับพี่น้อง ยังเป็นดินเผาครับผม เนี่ย ทุกมือนี้จะหาเบื้องบ่มีแล้วครับผม
น้องไม้
นี่เลยครับผม นี่เป็นแบบ ของ
พระธาตุฮิริปุญชัยที่ผมไม่พาพี่ไปก็แบบนี้นะเว้ยแต่เจดีย์อะทองเหมือนพระธาตุดอยสุเทพแต่พวกไอ้พวกเนี้ยเหมือนกันเลย คล้ายๆกันเลย
การแต่งรูปทรงเหมือนกัน
แต่องค์พระธาตุฮิริปุญชัยอะเป็นทองคล้ายๆ เป็นสีทองเหมือนพระธาตุดอยสุเทพแต่นี่อาจจะเป็นแบบเหมือนแบบยุคเก่าอ่ะที่เขาอาจจะไม่ทาสีก็ได้ผมก็ไม่รู้ แต่รูปทรงเหมือนกัน
ดูเลยครับ ความเก่าแก่ยังหลงเหลือให้ชมอยู่ครับพี่น้อง นี่เลยครับผม
ไปสักสามรอบเหมือนเดิมต้องวนพระธาตุสามรอบเป็นสิริมงคล เนี่ยแม่งมาวัดใส่รองเท้าผ้าใบแม่งน่าเบื่อ ยิ่งมาทุกหน้าฝนนะผมเปียกนะโหแฉะ เราต้องไหว้ก่อนเราค่อยเดินหรือว่าเดินเสร็จเราค่อยไหว้วะ
ไม่รู้ แล้วก็ไหว้นั่นแหละไหว้ก็สวดนะโมกันก็ได้ แล้วก็ เพิ่นก็ให้
นี่
ย่างรอบ
พี่เห็น เนี่ยผู้หญิงห้ามขึ้นที่ผมบอกพี่อ่ะเขาจะไม่ให้ผู้หญิงขึ้นไปเลย
นี่แหละครับผม
เขาให้แต่ผู้ชายขึ้น แต่ตอนนั้นน่ะประตูมันไม่ได้พังแบบนี้ พี่เห็นโปสเตอร์ข้างหลัง ที่ผมบอกพี่พระธาตุหัวกลับอ่ะ
อ่า อ๋ออยู่ตรงนั้น
แต่พวกผมอะส่องรูไม้แตกมาที่เจดีย์แล้วเจดีย์หัวมันไม่กลับ อย่างหา นี่แต่ประตูมันเสียตอนนั้นประตูมันเต็มนะ ตอนนี้ผมมาเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วอ่ะ
โดนแดดโดนฝนก็น่าจะไปตามสภาพนั่นแหละ
พระธาตุหัวกลับอย่างฮา
พระธาตุหัวกลับเนี่ยครับผมว่าจะมีโปสเตอร์อยู่ข้างในครับพี่น้องอยู่ข้างในเลยครับผม
ผมขำไอ้เด็กที่แม่งตามผมเข้าไปแม่งไปส่องพี่ไม่เห็นกลับเลย นะโบสถ์นี่ยังสวยนะพี่นะโบสถ์นี้โบสถ์ไม้แบบเก่าเลยนะ
เก่าแก่เลยนี่น่าจะหลักร้อยปีได้อยู่แล้วนี่
ผมว่าอาจจะมีบูรณะมั่งแต่ก็ยังแบบ คงเอกลักษณ์อะนะ อาจจะมีบูรณะมั่งแต่ไม้ผมว่าพวกเสาพวกเนี้ยแม่ง เก่าแน่นอนอ่ะ ดูรอยลูกปืนให้เขาดูหน่อย
นี่ ครับลูกปืนนะครับผม
นี่รอย ลูกปืนที่ติด อยู่
บอกเลยพี่น้องเข้ามาข้างในนี่เย็นพอครับผมสวยพร้อม
เออนะ เข้ามาข้างในเย็นนะ
เย็นเลยครับผม
ที่เนี่ยรอยที่เขาแกะที่วาดไว้นะ ของสมัยก่อนนะ
ใช่
ที่เขาเขียนบอก
ลายยังสวยอยู่เลยนี่
เนี่ยลายไม้เนี่ย
นั่น
แต่มันลอกออกไปหมดแล้วนะพี่ชัยนะ
ใช่
ส่วนลอกก็มีนะส่วนไม่ลอกก็มีนะเนี่ย อย่างเงี้ยข้างหลังมันสวยอ่ะอันข้างหลังพระประธาน
ใช่
โอ้นี่ต้นเนี้ยชัดเลยนะ
ใช่ต้นนี้ชัดเลย
สองต้นเนี้ยชัดมากเลยนะ
ลายสวยเลยครับผมพี่น้อง
ผมว่าไม่น่าบูรณะนะพี่ชัยน่าจะเป็นแบบ
น่าจะทำไอ้นั่นแหละเอามาก็คือทำไปเลยอ่ะ
เนี่ยรอยเนี่ย เห็นไหม ติดกับไม้อ่ะแต่เหมือนแบบพวกทองแม่งลอกไปแล้วอ่ะพี่ชัยว่าป่ะ
ใช่
นะเนี่ยเห็นเขาวาดไว้แต่ไอ้พวกแบบลักทองที่ว่าปิดแบบเนี้ยมันหลุดไปอ่ะ นะนี่มันเป็นเรื่องราวหมดเลยนะเนี่ย
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวมันเป็นโบสถ์ไม้อะ
น่าสนใจ น่าสนใจน่า มาเรียนรู้ครับผม
เนี่ยเป็นรูปเนี่ย เป็นรูปนะเนี่ยพี่ชัยมองใกล้ๆเป็นรูปแบบเหมือนแบบกิจกรรมฝาโบสถ์อะที่พี่เขียนนะแต่นี่เขาเหมือนแบบ
ใช่ใช่
นี่เหมือนแบบแกะสลักลงไปนะพี่นะเหมือนแบบเขียนไว้อะนะเนี่ยนะเพราะมันเป็นรอยไม้ลึกเข้าไปให้จับไม่ได้ฮะ
ใช่
นะพี่ชัยเห็นไหม
ใช่ใช่
นั่นเหมือนเป็นรอยไม้ที่เขาขีดอะเหมือนวาดแบบว่า เหมือนแบบวาดติดกับไม้ไว้เลย เป็นบางส่วนนะ
เนี่ยครับผมเป็นหนาจะเป็นแผ่นทองครับผม
ทองแดง
แผ่นทองแดงครับผมบางๆก็มาแปะรอบพระธาตุนะครับผม เนี่ยครับ ข้างบนจะออกทองทองนะครับผม แบบยัง ก็คือยังรักษาความสวยงามไว้นะครับผม สวยงามครับพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้พ่อใช้ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับผมเดี๋ยวไอ้พ่อคลิปหน้าครับพี่น้อง ว่า เพิ่นจะพากลับเข้ากรุงเทพแล้วครับผม ไฮไลท์เขาคือมื้อนี้ก็มาชมพระธาตุหัวกลับครับผม
อย่าพูดอายเขา
<laughs> เดี๋ยวไอ้พ่อคลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้พ่อใช้ไปตามสวัสดีครับผม